ท่านผู้ชมฮะ พูดถึงพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้น่าสนใจก็คือท่านพลเอกเสรีพิศุทธ์เสรีรวมไทย เมื่อวานนี้ท่านมีการจัดประชุมที่ริเวอร์ไซด์นะ ปรากฏว่าท่านตอบคำถามประเด็นหลังเลือกตั้ง ร่วมกับพลังประชารัฐได้ไหม ท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวสบอก คนที่ จะร่วมไม่ได้เลย เฉพาะตัวหลักของคนทำรัฐประหารคือพลเอกประยุทธ์ แต่พลเอกประวิตรไม่ใช่ตัวหลัก ถ้าจะทำงานร่วมกันทำได้ ไม่ร่วมประยุทธ์แน่ ร่วมกับเพื่อไทยได้พลังประชารัฐร่วมได้
คือผมเรียนแล้วว่า ผมต่อต้านรัฐประหาร ดังนั้นถ้าเรามองให้ลึกจริงนะ คุณประวิตรเกษียณตั้งหลายปีแล้วไม่มีปัญญาที่จะมายึดอำนาจ คุณอนุพงศ์ก็หลายปีแล้ว คุณพงศ์ก่อนคุณประยุทธ์สัก สามหรือสี่รุ่นนะนะ ไม่มีปัญญาที่มารัฐประหารต้องคนที่อยู่ในอำนาจเท่านั้น คนที่คุมกำลังคนที่มีอาวุธเท่านั้นเพราะฉะนั้นการรัฐประหารคราวที่แล้วถ้าคุณประยุทธ์ไม่ทำคุณประวิตรกับคุณอนุพงศ์ก็ทำไม่ได้ ใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์เป็นตัวหลัก นะเป็นตัวเผด็จการที่แท้จริงที่ยึดอำนาจแล้วก็ไปชวนพี่ๆเขามาช่วย นะสองคนนั้นก็ถือว่าเอามาช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะต่อต้านไอ้ตัวหลักๆเนี่ยแหละคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องพูดกันหรอก ล่อให้ตายไปข้างหนึ่งนะครับส่วนประวิตรในเมื่อไม่ใช่ตัวหลักก็คิดว่า อ่าถ้าเผื่อจะร่วมมันก็ร่วมได้และในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ผมเรียนตรงๆว่า ถ้าประยุทธ์เป็นรัฐบาลผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน นะ นะแต่ถ้าเพื่อไทย ก้าวไกลพลังประชารัฐอะไรเงี้ยนะก็สามารถร่วมได้